เป็นผลถาวรในตัวเลยนะครับส่วนผลมังกรเนี่ยในราคา10 Robux หรือว่าตีเป็นเงินตีเป็น0 บาทนั่นแหละนะครับสามารถกดซื้อได้เลยโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruit Easy นั่นเองนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Blox Fruit Copy นั่นเองนะครับหลายคนงบน้อยอยากเล่นผลมังกรนะครับพี่แนะนำเลยสำหรับ map พวกนี้นะครับเราสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วน map Blox Fruit น่าจะเขียนว่า Easy เนาะนะครับน่าจะเขียนว่า Easy พี่เข้ามาเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ เซิร์ฟเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมก็คืออันนี้ก็จะเป็นผลมังกรเลยบอกเลยว่าโคตรเหมือนเลยนะนี่ครับโอ้โหแต่มันค่อนข้างใหญ่นะครับสามารถถือได้เลยนะครับเหมือนเขาแจกนะครับเพราะว่าผลมังกรผลนี้นะครับในราคาเท่าไหร่วะในราคา10 Robux หรือว่าถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็คือ0 บาทนั่นแหละนะครับก็คือใครที่งบน้อยเนี่ยสามารถเข้ามาทดลองเล่นหรือว่าเล่นในเซิร์ฟนี้ map นี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้พี่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็สำหรับผลเนี่ย อันนี้เป็นค่า stat เนาะผล item เนี่ยเขาให้มา2ผลเลยแล้วก็จะมีผลอื่นๆด้วยว่าจะเป็นคิสเน่ผลเสือนะครับ control นะครับหรือว่าจะเป็นเวนอมโมจินะครับผลอื่นก็มีประมาณนี้แล้วก็ของอื่นไม่มีนะเดี๋ยวกดอก่อนเนี่ยมีแค่นี้เลยมีผลล้วนๆเลยนะครับมีแค่ผลล้วนๆแล้วก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนโลกที่1นะครับแล้วก็เพิ่มออกมาก็จะเป็นทางด้านของเกาะตรงนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่ามีอีเวนต์เยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับสำหรับอีเวนต์มีเยติอัปเดตด้วยโอ้โหโคตรตึงครับทีนี้วิธีการกดเอามังกรกดเอายังไงนะครับให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็คุยกับ NPC ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ปุ๊บมันจะเด้งหน้าร้านค้าขึ้นมา New Food เวลาไม่นับถอยหลังนะเวลานิ่งเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีผลเยติแล้วก็มีผล dragon หรือว่าผลมังกรเนี่ยมีอยู่2อันนะครับผลเยติในราคาเท่าไหร่เนี่ย50 Robux นะครับก็สามารถใช้ Robux เราซื้อได้เลยนะแล้วก็มันก็จะเป็นผลถาวรในตัวเลยนะครับส่วนผลมังกรเนี่ยในราคา10 Robux หรือว่าตีเป็นเงินตีเป็น0 บาทนั่นแหละนะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับเหมือนได้ฟรีเลยนะเดี๋ยวพี่กดซื้อให้ดูนะครับปุ๊บแล้วก็กดซื้อในราคา10 Robux หรือตีเป็นเงิน0 บาทไทยนั่นเองนะครับปุ๊บเรียบร้อยครับอ่ะได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะผลมังกรไม่รู้ซื้อได้หรือเปล่านะปึ๊บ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 ได้ไหม ได้ไหมปั๊บเรียบร้อยไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะทำไมมันไม่เข้าวะเนี่ย แล้วพี่เสีย Robux หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะตอนนี้พี่มีอยู่อ้าวเสีย Robux แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่รู้ว่าผลเข้าหรือเปล่านะครับผม ปึ๊บ มันเข้าในกล่องหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่เข้านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะอัพค่า stat ไปก่อนแล้วกันปั๊บ Shop ปึ๊บ shop อ้าว ชิบหาย <laughs> ผลไม่เข้านะครับโอ้โห หลอกแดก Robux หรือเปล่าวะเนี่ย แต่มาเป็นผลในกล่องอันนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมสำหรับผลในกล่องนะมาให้2ผลนะครับเป็นผลจีนกับยุโรปนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอกินไปเลยแล้วกันปึ๊บเรียบร้อยครับ ปั๊บ โอเคนะครับก็มาแบบนี้เลยเห็นไหมเราใช้ skill Z เนี่ยมันก็จะอัพ mastery ให้เราเลยนะครับเห็นไหมโหบอกเลยว่าโคตรดี นะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยสามารถเดินเก็บกล่องได้เลยนะนี่ครับเลเวลมันก็จะอัพให้เลยนะครับบวก EXP ขึ้นมาให้เลยอัตโนมัตินั่นเองนะครับส่วนโอ้โห NPC นี่อย่ามาหากดนะครับผมน่าจะเสีย Robux เหมือนพี่นะอันนี้พี่ test ให้ดูแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอ test ผลเยติให้ดูเลยแล้วกันว่ามันจะเสียไปฟรีหรือเปล่านะ50 Robux ตอนนี้โอ้โหกิน Robux แดก Robux ฟรีๆเลยเนี่ย ปึ๊บ ได้เป็นเงินเฉยเลย <laughs> ได้เป็นเงินเฉยนะครับนี่ครับเห็นไหม โอ้โหได้มา800,000ซื้อผลปีศาจแต่ว่าได้เป็นเงินเฉยเลยนะงงจัดนะครับผมส่วนเดี๋ยวขอซื้อผลมังกรอีกรอบหนึ่งคาใจมากดซื้อไปเลยปึ๊บในราคา10 Robux ปั๊บ นี่ครับตอนนี้พี่มีอยู่254มันต้องเหลือ244นะถ้าตัดไปอีก10 Robux ปึ๊บได้อะไร มิด <laughs> เงียบเลยเห็นไหม244โอ้โหเสีย Robux ฟรีนะแต่ว่าเยติเนี่ยได้เป็นเงินเบลีนะได้มา800,000นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยดีครับเดี๋ยวพี่ขอ test ให้อีกรอบนึงแล้วกันสำหรับผลเยตินะ ดูซิว่าจะได้เป็นเงินเบลีอีกหรือเปล่าโอ้โห ผลมังกรนี่เกลือจัดๆนะไม่ได้อะไรเลยนะครับเสีย Robux ฟรีอย่ามาหากดนะครับผมปึ๊บ ได้ไหมได้ไหม ปุ๊บกดไปอีกทีนึงปุ๊บนี่ไงได้มา800,000โอ้โห801,000โอ้โห แล้วแบบไม่ได้นะผลปีศาจไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ map นี้เนาะแล้วก็สำหรับ2ประตูนี้ถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะเด้งไปอีก map หนึ่งนะพี่ลองเข้าไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นประตูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไม่ได้นี่ไงเห็นไหมมันจะเด้งไปอีก map หนึ่งเลยนะครับอ่ะลองดูซิปึ๊บมาดู map นี้กัน map นี้คืออะไรวะเนี่ยก็เลเวล1ใหม่นะ เลเวล1ใหม่นับ1ใหม่เลยปึ๊บ แล้วกลับยังไงล่ะทีนี้โอเคเดี๋ยวลอง คุย NPC ตัวนี้ก่อนคืออะไรปึ๊บผลมังกรดูซิว่าซื้อได้หรือเปล่า10 Robux มา หน่วยหนูทดลองอีกแล้วปึ๊บได้ไหมเรียบร้อยครับ <laughs> หลอกแดก Robux เฉย โอเคไม่มีอะไรนะครับผมแล้วกลับเซิร์ฟเดิมยังไงวะเนี่ย ปึ๊บอันนี้ join Discord server อ๋อนี่น่าจะเข้า Discord หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคไม่เป็นไร ปั๊บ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 โอ้โหเดี๋ยวพี่ขอเข้าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปดูตรงนี้ก่อนคืออะไรวะ แปลกๆโอ้โห อะไรครับเนี่ย อันนี้กลับเซิร์ฟเดิมหรือเปล่าลองดูก่อนเอากดไม่ได้กดอะไรไม่ได้ ชิบหายละ โอเค เดี๋ยวพี่ขอกลับเซิร์ฟเดิมก่อนแล้วกันตอนนี้น่าจะมาเซิร์ฟมั่วละโอเคตอนนี้พี่กลับมาเซิร์ฟเดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับผลมังกรที่กดไปเมื่อกี้เนาะโอ้โหเข้าไปไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ นะครับสรุปว่า เฮ้ยตอนนี้พี่มีเงินเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห 1.6 ล้าน แต่ว่าผลมังกรโคตรเสียดายแต่ว่าเนี่ยครับผลมังกรเขาให้มานะให้มาอีกแล้วเห็นไหม ปุ๊บก็กดออกมาปุ๊บแล้วก็ถือนี่ก็ถือได้ปกติเลยเห็นไหมนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเล่นผลมังกรเนี่ยดูดิ skill เนี่ยโอ้โห แต่ราคามันถูกนะครับผมราคามันถูกแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ว่าแอดมินเขาให้มาอยู่แล้วนะ2ผลนะเราสามารถกดกินได้เลยแล้วก็สำหรับวิธีการฟาร์มเลเวลเนี่ยก็สามารถวิ่งเก็บกล่องได้เลยนะเลเวลมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยดูดิ แต่พี่จะวิ่งให้ดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บกล่องไปนี่ครับ EXP ขึ้นได้เลยอัตโนมัติครับเราก็จะได้เลเวลฟรีๆเลยนะครับวิ่งเก็บแค่นี้นะครับส่วนการฟาร์ม mastery ผลมังกรเนี่ยสามารถไปฟาร์มกับ monster ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ skill ไปเรื่อยๆ mastery มันก็จะอัพให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้ส่วนร้านค้าเนี่ยโอ้โหทำมาเสมือนเลยนะครับนี่ครับ ร้านค้าพวกเกม pass คูณ2นะครับหรือว่าเป็นเงินนะครับหรือว่าจะเป็น game pass อื่นๆดูดิโอ้โหในราคา10 Robux นะครับแล้วก็จะมีคูณ2นี่ครับเดี๋ยวพี่ลองซื้อให้ดูเลยแล้วกันดูว่าซื้อได้หรือเปล่านะครับผม test ให้หมดนะครับผม หนูทดลองคือทดลองให้หมดเลยนะปุ๊บ อ่ะมาไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พี่ซื้อเงินคูณ2เอ้ยไม่ซื้อนี่ดีกว่าซื้อเป็นอะไรดี ปุ๊บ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  mastery คูณ2แล้วกันจะได้เห็นนะครับผม mastery คูณ2ปุ๊บมากดซื้อไปเลยในราคา10 Robux ปั๊บมาไหมเรียบร้อยหลอกแดกทางกูอีกแล้วนะครับผมเกมนี้ชิบหายแล้วกูนะครับอันนี้เป็น map copy นะครับไม่ใช่ map หลักนะ map หลักก็จะเป็นอีก map หนึ่งนะครับผมนี่ครับ map หลักไม่มีแบบนี้นะครับผม อันนี้สำหรับใครที่อยากเล่นผลมังกรนะสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ มันดีที่ว่าเราได้ผลมังกรฟรีนะครับเราได้ผลมังกรฟรีเอามาเล่นเอามาทดลองก่อนที่จะไปเล่นเซิร์ฟจริงนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากได้โค้ดเซิร์ฟหลักเนี่ยพี่แจกไว้แล้วนะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเป็นโค้ด exp คูณ 2 2 โค้ดใครที่ยังเลเวลไม่ตันนะครับสามารถ ไปดูคลิปล่าสุดพี่ได้เลยนะครับพี่ลงคลิปไปแล้วนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ